เดินเลยค่ะ
ชิดเข้าไปหลังเส้นขาวด้วยนะคะชิดเข้าไปหลังเส้นขาวด้วยนะคะ
คำว่าผีตาโขนเนี่ยมาจากคำว่าผีตาคนเฮ้ยยังไงผีตาโขนนะคะเป็นที่ลักษณะเฉพาะของสีผิวชนิดนี้คือ มีขอบตามีขอบตามีขนขึ้นอยู่มากมายอ่ะสังเกตดูที่ศีรษะของผีตาโขนบริเวณดวงตาจะมีขนตาที่เขาประดับประดาแต่งตาอย่างสวยสดงดงามค่ะ
ค่ะถ้าน้องๆนักแสดงนะคะพร้อมแล้วนะคะประจำจุดได้เลยนะคะ ถ้าน้องๆแสดงพร้อมแล้วประจำจุดการแสดงได้เลยนะคะ
รบกวนนักท่องเที่ยวนะคะชิดขอบเส้นขาวนะคะชิดขอบขาวค่ะชิดขอบขาวค่ะ
ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ ประจำจุดแสดงรายการ
ยกย้ายสายสะโพกนะคะ
แต้มลายหลากสีสันดูสวยงาม สวมเสื้อผ้า รุ่มร่างงามหลาก
ค่ะทุกท่านสังเกตดูที่ศีรษะของผีตาโขนสังเกตบริเวณดวงตาจะมีขนตา ที่ประดับประดาสวยสดงดงามมากๆเลยค่ะ
น้องๆเหล่าผีตาโขนนะคะ สามารถกระจายตัวนะคะให้กับเหล่าพี่น้องของเราดูได้เลยนะคะว่าวัฒนธรรมของเมืองเลยของเราเนี่ย
ค่ะ
มีความสวยงามยังไงบ้างนะคะเพราะว่าผีหน้ากากผีตาโขนเนี่ยเป็นนะคะเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะคะของพี่ๆนะคะน้องๆพ่อแม่พี่น้องนะคะภายในหมู่บ้านนะคะของเลยของเราเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้งามแท้
จากชาวอำเภอด่านซ้ายนะคะโอ้โห
โอ้โห
ส่งตัวมาจากจังหวัดเลยเลยแท้
ค่ะพี่อันขาเพราะว่าผีตาโขนนะคะได้นะคะแรงบันดาลใจนะคะมาจากคำว่าผีตาโขน
ค่ะ
ซึ่งเป็นลักษณะนะคะเฉพาะนะคะของผีชนิดหนึ่งนะคะ คือนะคะผีที่มีขอบตาหรือมีขนนะคะอยู่มากมาย
อ่า
ทั้งตามร่างกายและตามหน้า ซึ่งปกติความเชื่อเนี่ยมาจากนะคะ การแห่พระเวสสันดรและนางมัทรีเข้าเมือง
ค่ะ มากันต่อที่ขบวนถัดไปอ่า เรียกได้ว่ามีความระยิบระยับกันทีเดียวรบกวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะชิดขอบเส้นขาวค่ะชิดขอบเส้นขาวค่ะเพราะว่าการแสดงต่อไปของเรานั้นจะเริ่มเข้ามาใน ถ่ายภาพถ่ายได้ จะถ่ายวิดีโอถ่ายได้นะคะ น้องๆหนูๆพี่ๆแม่ๆประชาชนชาวจังหวัดเลยนะคะ หลังจากที่ การแสดงการฟ้อนรำมาอย่างน่าอัศจรรย์อัศจรรย์โอ้โหเรียกว่าไม่ได้มีแค่การแสดงอย่างเดียวมีเกมยาวด้วยค่ะพี่ตะวันค่ะโอ้
โอ้ ผีคนน้ำขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
หากทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมผีขนน้ำจากอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยค่ะ
ชื่อเสียงท็อปฮิตเป็นแดนสวิตเซอร์แลนด์ผู้คนเปรียบเปรยเป็นแดนสวิตเซอร์แลนด์มีของล้ำค่าเชิดหน้าชูตาว่าต่างแดนเป็นเรื่องเล่าขานผู้บ้านสีโพธันส่วนข้าหวงแหน ผีโคนน้ำที่เชียงคาน สืบสานเรื่องเล่ายืนยาวมาสามร้อยปีหน้าเศร้าแห่งนี้จนเกิดมีตำนานถึงบุญเดือนหกขอฝนตกมาตามกาลหลังวันวิสาขะณวัดธาตุที่เชียงคานท่านบัวนางบอกกล่าว ให้จัดงานในนางงาม ผีคนน้ำขึ้นจากน้ำเดินตามคน ผีคนน้ำตามนิยายของบัวนาง ผูกพันแทนต่างวิญญาณจากนาคามหน้ากากกบหูเขียนให้ดูเกรงขามปากยิ้มกว้างไกลดูเหมือนใจงดงามอีกนิ้วคิ้วตาม เขาของข้า ผีโขนน้ำขึ้นจากน้ำเดินตามโขน ผีโขนน้ำตามนิยามของบวน
พักไปจากเมืองเลยในโค้ง กำลังเดินทางไปค่ะทุกท่านค่ะ